ใช่ค่ะ สองข้างอ่ะสองมือ หันหลังออกท้ายเรือหันหน้าชนมาทางฉัน ฉันนอนเล่นมือถืออยู่คือเขาเดินมาแล้วเขาก็บอกแล้วเขาก็นั่งลงไปเลยทุกอย่างมันเร็วมากคือไม่สามารถที่จะบอกว่าแป๊บหนึ่งหรืออะไรได้เลยค่ะ ก็เขาก็ พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยเหรอคะ <laughs> ไม่เคยต้องแบบปัสสาวะแบบรีบๆในชุด bodysuit เหรอคะ อ๋อถ้าเกิดเคยพี่อาจจะทราบว่ามันทำยังไงอะเนาะจริงๆอยากให้อธิบายตรงนี้เลยก็มันก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ตอนที่โมกำลังลุกแล้วก็ เหมือนเสียหลักแล้วก็หล่นนะคะ รีบก็ตะโกนแล้วก็รีบกลับเรือมาช่วยกันนะ
สิ้นเชิงไม่มีการรับงานหรืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้น มันเป็นการไปเที่ยวลงเรือแบบเพื่อนชวนเพื่อนอ่ะ เพื่อนซื้อเรือเป็นเจ้าของเรือ เราก็ไปอ่ะ มันไม่มีเรื่องประเด็นเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ย ติ๊กก็ ไม่เข้าใจมันมาได้ยังไงเหมือนกันนะ ซึ่ง รายละเอียดตรงเนี้ย ติ๊กแสดงความบริสุทธิ์ใจกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว มันไม่มีทางที่จะเกิดประเด็นนั้นขึ้นอ่ะ เรารักกันอ่ะเขา รับลูกเราเป็นลูกบุญธรรมเนาะ แล้วถ้าโมเสียชีวิตไปพี่ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเงินติ๊กก็หายไปเหมือนกันนะ งานติ๊กอะไรติ๊กอ่ะ ลูกต้องเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาช่วยเหลือมาตลอดอ่ะเอ้ยถ้าเราผลักเขาหรือเราทะเลาะกันหรือมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ติ๊กทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะประเด็นที่หนึ่งติ๊กสนิทกับคุณพ่อมากๆคุณพ่อจากไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะหาคนที่สนิทที่สุดก่อนแล้วเรา ตั้งใจกับการหาเพื่อนเจ้าหน้าที่หรืออะไรเงี้ยแม่ประดาน้ำไม่เป็น แม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆแล้วเราอยู่กันคนละบ้าน ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้สนิทกับคุณแม่มากขนาดที่แบบจะกวนหรือโทร ไม่ได้โทรบอกค่ะอันนี้ถ้าคุณแม่เคืองนี่ คือติ๊กเข้าใจคุณแม่นะแต่คุณแม่ ก็ ต้องเข้าใจในมุมติ๊กว่า หัวติ๊กคือมีแต่คุณพ่อเลยอะ ถ้าคุณพ่ออยู่นี่คุณพ่อรับแบบคุณพ่อต้องมาตรงนั้นแบบแน่นอนแล้วคือคุณพ่อช่วยเราได้คุณพ่อกว้างขวาง ตอนนั้นเราคิดคุณแม่หลับอะ จะตื่นมารับยังไม่รู้เลย
แถลงยังไงให้ไฟแลบนับไม่ถ้วน
โอ
เออ
แล้ว
้
ยังไม่พอคำถามต่อมาก็คือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วผู้คนกู้ภัยพยายามตามหาแตงโมกลุ่มนี้หายไปไหนกันหมดโดยเฉพาะคุณอะไรกติกเหรอโดยเฉพาะคุณกติกหายไปไหนกติกให้เหตุผลว่าตกใจเลยรีบกลับไป
อืม
อืม
หาลูกของตัวเองฟังเสียง
ได้นะ ถึงจะแบบคือเราล้าแล้วอะ คิดถึงลูกเนาะลูกอยู่บ้านเราก็ กลับบ้านโมนะ พี่โบเนี่ย เป็นคนขับรถเอาไปให้ เป็นคนขับติ๊กนั่งรถเป็นรถโมนะของอะไรก็คืออยู่หลังรถ ไปถึงก็คือจะอาบน้ำอาบอะไร แล้ว อีกวันหนึ่งคือเราไม่ได้คิดเรื่องการเข้ามาให้ปากคำเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไปที่ไหน นึกออกไหมคือใจเรามันเพื่อนอะเพื่อนเผื่อเพื่อนจะกลับบ้านด้วยอะไรเงี้ยมาที่บ้านเพื่อนเฮ้ยโทรศัพท์มันไม่อยู่อะมันหรือมันไป ติดเรือใครไปแล้วไปส่งขึ้นบกมันมาตั้งหลักอยู่ที่บ้านหรือเปล่าวะคือเราไม่รู้อะไรในหัวเรามันก็ความหวังไปเรื่อยๆอะค่ะคือติ๊กก็งงๆอะว่าสรุปเราจะรู้สึกอะไรดีเราจะมานั่งฟูมฟายที่เพื่อนเราหายไปได้ไหมมันก็ไม่ได้เพราะทุกคนต้องรอมารุมถามเราอะ ติ๊กอยากมีเวลาเราก็ให้โบนะแต่ว่าไม่มีเวลาตรงนี้เลยอะ คนอื่นอะเขาเสียเพื่อนไปอะ เขาได้นั่งร้องไห้คิดถึงอะไรเพื่อนอะแต่ของติ๊กไม่มีเลยนะติ๊กต้องมานั่งเตรียมตัวตอบคำถามมานั่งแบบรีเช็คว่าตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะติ๊กอยากขอความเห็นใจทุกคนเลยนะ ต้องเข้าใจในมุมของคนสูญเสียด้วยติ๊กก็ตอบอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเขาลงไป
โทรศัพท์อยู่กับใครที่จริงผมรู้คำตอบแล้วแต่ว่าเวลามันไม่มีแล้ว
อืม
พบกันอีกทีตอนปีใหม่แต่จะให้ดูต่อไหนไหนไหนก็เปิดมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
อาจารย์
ไปท่าพิบูลต่อแล้ว
ได้
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อฮะขึ้นดูอีกทีไปดูอีกหน่อย
ดูต่อจากเมื่อกี้เลยพิบูลหนึ่งนะอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
แต่หลังพี่บุญหนึ่งคือไม่ใช่แตงโมถือแล้วใช่ไหมฮะ
หลังพิบูลหนึ่ง มันน่าสนใจว่า หลังจากนั้นลงไปในเรืออีก1ชั่วโมง17นาที
อืม
ลงเรือนะครับ
ฮะ
ในช่วงเวลานี้แปลกอยู่ เพราะ เหมือนกับกระติกขึ้นบกนะ
อืม
แต่ในถัดไปเนี่ยจากเรือไปยัง NBC และมันขึ้นคำว่า นนทบุรีพิบูล3ร้านซ่อมมือถือ
ฮะ
เห็นไหมครับ
ไปร้านซ่อมมือถือตอนตีหนึ่งเนี่ยนะอาจารย์ฮะ
ครับ แล้วคุณเก๋ต้องดูว่า ตี 1ถึงตี 3นะครับ
ตีหนึ่งไปอยู่ที่นั่น2-3 ชั่วโมง
ครับ หลังจากนั้นก็ driving คือขับอีก บนบกนะครับโทรศัพท์เนี่ยไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นช่วงเวลาตอนนี้ ผมจะมาถอดรหัสหลังวันที่3มกราคมนัดไว้แล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่าเชื่อว่าหลักฐานเก่าไหมหลักฐานเก่าทั้งนั้นแหละครับ
อืม
แต่ยังไม่เคยมีใครเรียบเรียงมาเทียบเคียงกับ GPS ใช่ไหมครับท่านผู้ชมเพิ่งได้ยินใช่ไหมที่เราพูดอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว ในเมื่อคุณหมอธวัชชัยเป็นผู้เชี่ยวชาญ GPS แล้วเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญ GPS จะเข้ามารุม ระดมสมองกัน หลังปีใหม่
หนังปีใหม่
ผมนัดไว้แล้ว
อันนี้จริงๆต้องสรุปว่าเป็นถึงจะเป็นหลักฐานเก่าแต่เป็นหลักฐานเก่าที่ถูกสกัดไม่ให้ขึ้นศาลนะอาจารย์
ครับ ครับ
เองแล้วก็คดีเพราะอันนั้นคือเขาคือคนอื่นเลยอะซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย อ๋ออันนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาอะค่ะ ก็เชิญค่ะให้ตลอดให้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยเรื่อยๆแค่นั้นเองแต่ว่าจะมีบางสำนักข่าวบอกว่าให้การกลับไปกลับมาอะไรอย่างนี้ไม่จริงนะคะไม่ได้กลับไปกลับมาก็คือให้บางอย่างอะไรที่จำไม่ได้นึกได้ก็ให้การเพิ่มเติมแค่นั้นเองต้องเข้าใจด้วยว่าเหตุการณ์เนี่ยบางทีมันเกิดขึ้น มันก็จะมี flashback อะไรจำได้ก็ให้การเพิ่มเติม
เรากลัวไหมคะว่าจะโดนข่มขู่จากบุคคลอื่นที่มีอำนาจหรือว่าคนที่เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังอะค่ะ
ไม่ได้กลัวค่ะ ไม่ได้กลัวเพราะว่าไม่ได้เคยมีใครมาข่มขู่เราตั้งแต่แรกอยู่แล้วต้องบอกก่อนตรงนี้เพราะว่าก็เพื่อนกันอะทั้งหมดอะ ตรงนี้ก็คือตัดออกไปได้เลยไม่เคยกลัวตั้งแต่แรก
เอาเป็นว่าวันนี้ที่เธอบอกว่าเธอสารภาพว่าให้การเท็จเนี่ย เธอยังไม่ขอบอกว่าเรื่องอะไรนะฮะ
ค่ะ
แต่บางรายงานก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่อง กินไวน์กี่ขวดหรือเปล่า
อืม
หรือจะเป็นเรื่องอะไรยังไงมันคงต้องไปปฏิปต่อกันต่อไปนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะนัดส่งฟ้องศาลอีกครั้งนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นวันไหนนะฮะ เพราะยังไม่รู้ว่านัดหมายกันวันไหนเนื่องจากทางผู้ต้องหาเนี่ยเขารับสารภาพว่าเขาให้การเท็จ
อืม